พี่น้องพี่น้องป้องไป พี่น้องป้องไปพี่น้องป้องโกกเอ้ยเฮ็ดหยังเนาะคำมือตื่นตาแล้ว อยากไข่มันแล้วพี่น้อง ยายบนนั่น เฮ็ดใบบักกูดซอยใบบักกูดซอยตะไคร้ซอยใบบักกูดพี่น้องเอาไว้ทา เฮ็ดปลาร้ามื้ออื่นแหม เสร็จปลาร้ามื้ออื่นพี่น้องว่า
มันก็เปียกดูสิ
เป็นอะไร
มันก็เปียกนะสิเปา
ฟางนั่งนั่งดีๆลูกไม่งั้นก็ไปอาบน้ำเลยไปมันค่ำแล้วไป จะได้กินข้าวไป เดี๋ยวยายทำอันนี้เสร็จแล้วเก็บขยะตรงนี้เสร็จแล้วยายก็จะไปทำกับข้าวให้กินแล้วไป6 โมงกว่าแล้วพี่น้องตอนนี้6 โมงกว่าแล้ว
ไหนบอก
งั้นก็ไปอาบน้ำรอยายเลยไปอาบน้ำให้เรียบร้อย โทรศัพท์ปิดไว้ก่อนแล้วยายให้ดูคนละเครื่องเลย แต่ว่าต้องไปอาบน้ำก่อนลูกอาบน้ำกินข้าวกินอะไรก่อนแล้วเข้านอนแล้วยายให้คนละเครื่องเข้าใจไหมเปา
มันไม่ยอมอาบ
เออไม่อาบงั้นฟังก็ไปอาบคนเดียวก่อนไม่งั้นมันไปเล่นมันไม่ได้อาบมันไปเล่นน้ำกัน สิล่ะพี่น้อง ปากเปียกปากเมียกซั่วสิเลี้ยวซั่วสิคำ โทรศัพท์กันญาติกันเบิ่งการ์ตูน ยายบุญก็เลยอยากแล้วอยากทั่วมันก็ยังคาได้บัดนี้คายังพันนี่ก็ขุดอยู่พี่น้อง ไปขุดคามาล้างเอามาฝานเอามาหั่นแล้วก็ จังจะได้ขัวแล้วก็มาบดอีกเอามาบดเอามาปั้นน่ะพี่น้อง แล้วแล้วไอ้ตะไคร้แล้วแล้ว หอมแดงแกะปอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว ตะไคร้ก็แล้วแล้ว ตะไคร้ก็หั่นฝอยเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็ ยังใบบักกูดแล้วกับข่านี่แหละสิเอาใบบักกูดให้มันแล้วแล้วก็สิไปหาเห็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกให้หลานพี่น้อง คำมาแรงมาแล้วก็จักสิเฮ็ดจังได คันสิงมเศร้าตะเวียกตะงานกะ บ่ได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน พอกับจักจังไดบุนี่มันนอนนอนนอนเลยติคือไปเห็นยางมา เพิ่นไปหางบ่วงหางแห้วเพิ่นไปยามเพิ่นได้นกมาตัวนึง มาเดให้หลานก็เลยว่าอย่าให้หลานเล่นเด้อมันสิตอดตามันเด้ซั่นดอก นี่ลูกชายยายบุญก็เลยขาลกขนล้นไฟไว้เรียบร้อย <laughs> เสียจังใดกินบุ เช้าเพิ่นก็ได้หนูมาสองตัว หนูหน้าเพิ่นไปดักหนูหน้าได้หนูมาสองตัวพี่น้อง ก็เลยอั่นมาขัวใส่หอมใส่ ผักอีตูใส่ผักชี พอแล้วสิมากินแบบนั้นพี่น้อง ขัวนกขัวหนู ต้มเครื่องในงอกเครื่องในงัวแปลงสั่นแล้วน่ะ นี่ บัดนี้เราจะไปขั่วเด้พี่น้องใบมะกรูดหอมๆนี่ จะเอาไปขั่วเอาไปขั่วแล้วก็เราก็จะมาบด เราก็จะมาบดอีกเทื่อนึง เบิ่งขยะยายบลมานี่พี่น้อง เบิ่งขยะกองเอลี่เลยปูสาธิตอยู่กับ ระเบียงบ้านทางนี้เลยพี่น้อง โอ้ยแดดก็ร้อน แดดเบิดแล้วก็ยังอบยังเอาอยู่บัดนี้เสียง วังบ่ายๆน่ะเสียงฟ้าฮ้องเฮิมเฮิม คำเทศ คำแปร พอแล้วพยายาม บ่วงยามเหี่ยวแล้ว เจ็บมาจากฟังสา หลายอยู่เด้คำเทศคำแปลก็ได้อยู่บนมันมีลาไปหาเก็บหากินดอกพี่น้อง คือเมื่อตื้อๆของที่บ้าน เปาจะกินข้าวกับอะไรวันนี้เปา ข้าวกับอะไร ข้าวกับอะไรนะ ฮอทดอกหมดแล้วลูก เหลือแต่ปูอัด ปูอัดกับอะไรอ่ะ ไข่ดาว จะว่าอย่างเดียว ฮะ ข้าวกับปลาร้า ปลาร้ากับบ่มีปลาร้าเบิด น้องบ้านไหนเห็ด เก็บขยะก่อนหน่อยพี่น้อง เหม็นเห็นเหม็นจ้างก่อน มื้ออื่น เช้ามาก็สิ ฟันผ้าซัก มันเขาหนึ่งน้ำแล้วก็สิ ซักผ้าซักฟัน ปั้นผ้าไว้หดผักหดมี เอาต้นไม้ต้นไหลแล้วก็สิไม้มา ขั่ว หอมขั่วกระเทียมขั่วหมูนี่ที่หั่นไว้นี่ก็สิได้มาบดมาปั่น แล้วจังสิได้ปรุงปลาแดกปลาร้าก็สิแล้วคำอีกคือเก่าล่ะพี่น้องมื้ออื่น บัดนี้อากาศบัดนี้พี่น้อง เริ่มแล้วล่ะฮ้อนแบบเต็มที่ จักน้อยก็สิพายุฤดูร้อนมา ร่องน้ำหั่งลิ้นอันใดยังบ่ทันได้เคลียร์เลยจักว่าสิไปจังใดมาจังใดยายบนว่าสิย้ายกันสาดตัวนี้มาทางนี้ เพราะว่าทางนี้มันค่าห้องแล้วฝนมันก็เข้ามันก็สาดบ่ได้มันบ่เปียกว่าจะย้ายมาด้านนี้ ก็ยังบ่ทันได้มีสร้างมีอัน พวกขายผ้าใบอีหยังมา ก็สิให้เพิ่นย้ายมาทางนี้ บัดหาลิงฟังทางนั้นพ่อใหญ่รู้นี่บอกให้ใส่ ใส่หางลิ้นลงไปทางพุ่นยายบลก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดจักว่าสิหมุนไปทางใดจักสิเฮ็ดไปทางใดพี่น้องจักสิอันใดเป็นอันใดโอ้ยพวกเราเนี่ยยายบลเมื่อยแฮง ลบซ้ายลบขวาอยู่พี่น้อง เอาซ้ำนั่นล่ะเนาะมา ทักทายกันยามแลงซื่อดอก ทักทายกับ FC ยามแลงมื้อนี้ พ้อกัน คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย